อดีจะมีแพลนจะไปเที่ยวประเทศอินเดียค่ะ แล้วตอนนี้กลัวกังวลมากเลยเพราะเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรง คราวนี้เราต้องไปกินเครื่องเทศด้วยทำยังไงดีคะให้กินเครื่องเทศแล้วทำให้กลิ่นตัวไม่แรง มีวิธีไหมคะ
นี้นะครับไปเที่ยวอินเดียครับแน่นอนเครื่องเทศหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่าประเทศเขาเป็นประเทศที่มีเครื่องเทศที่อร่อยที่สุดในโลกครับผมเองนะครับก็เป็นคนชอบกินเครื่องเทศเหมือนกัน และแต่ก่อนก็เป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรงครับเมื่อกินเข้าไปปุ๊บหึงเลยครับโอ้โหครับสุดยอดครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมก็คืออันแรกสบู่ที่เราใช้ครับต้องไม่ใช่สบู่ธรรมดาครับต้องเป็นสบู่เหลวระงับกลิ่นกายครับเช่นตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยใช้อาบน้ำเสร็จปุ๊บมันจะดับกลิ่นได้ทั้งตัวเลยครับกลิ่นลดลงไปทันทีครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ทำให้เกิดกลิ่นมากที่สุดเป็นจุดไหนของร่างกายล่ะเราต้องค้นหานะครับแต่ปกติแล้วรักแร้ครับนี่เต่าน้อยของเราสองข้างครับเป็นจุดที่มีต่อมกลิ่นมากที่สุดนะครับหนาแน่นที่สุดเราก็ต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ดับกลิ่นกายที่มีความเข้มข้นของสารกลิ่นกายสูงๆมาดับกลิ่นครับคืออย่างนี้ครับเพียงคุณทำตามแค่สองขั้นตอนที่ผมพูดถึงนะครับเพียงเท่านี้นะครับกินเข้าไปเลยครับเครื่องเทศครับมันจะไม่ทำให้คุณลำบากใจครับแม้ว่าคุณจะไม่อาบน้ำก็ตามครับ